วันนี้ตื่นเช้าครับ แต่งตัว เตรียมตัวไปโรงเรียน ยกยับเข้ามารถเขาลูก อุ้ย รถเขา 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 มานี่ มานี่ เบิ่งแม่สิเอาเสื้อขึ้นให้ เอ้ย ฟ้าวกิน นั่น กระติกน้ำ ห่อน้ำหรือยัง ลืมห่อน้ำพี่น้อง แล่นไปห่อน้ำเมื่อกี้ <laughs> ย้านบ่ทันรถ มานี่มา มา คุณป้าฝนถาม ลืมเงินไว้เหรอ ลืมเงินไว้เฮือนป้าฝนเหรอ <laughs> รอ โอ้ย พุ่นรถกำลังมา รถกำลังมา พุ่นนะ อยู่ปากซอย อันนี้เป็นงานขาวดำ มา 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 เอ้ย ฟ้าวกิน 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 โอ้ย กินก่อน กินก่อน กินก่อนลูก กินก่อน เบิ่ง เบิ่ง มื้อนี้ อัน ว้าย คือให้หลายแท้ ทำไมให้เยอะ
5 บาทไม่ยอมเก็บเลยเนี่ย
ครับก่อน ครับป้าก่อน
อย่าเอามือจับเงิน
ระวัง ระวัง ระวัง
อุ้ย อย่าสิแล่นข้ามมาทางพี้ก็ได้
ระวังแหลม
มาทางพี้ก็ได้ ห่วย
แหลมแหลมใหม่แหลมแหลมน่ะ ระวัง
โอ้ย แล่นไปแล่นมาอยู่ ฟ้าวกิน
พูดเขาเข้ากับอีนั่นไปแหละ เพราะว่าอีแม่อีน้อยมาก
ไปหยัง
กินข้าวตี
เปิดมายังพระ
ฮะ
เปิดมายัง
ยัง มาแต่อาโก
มาแต่อาโก จะผมไปตั้งผม
แม่เอาหูซิบให้
เอา 20 เอา 20 เอา 10 บาทเด้อ เอา
หอมผักชีบ่เด้
ต้นหอม ต้นหอมผักชีก็ได้บ่
มาแล้ว เดี๋ยวก็มาละ เดี๋ยวก็มา กินก่อน กินก่อน เบิ่ง เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งลูก เบิ่ง
ไอ้รูปเหรอ
เบิ่ง เบิ่ง
แน่ มัน
เข้ามาแล้วผมมาเราจังไงไปหุ่นนี่ล่ะ
ย่างไปติละ ก็ย่างไปติละ โอ้ย ตื่นเช้ามากก็ถือขวด เอากินก่อน กินก่อน กินให้อิ่มก่อน กินให้อิ่มก่อน เออ มันสิไปบ่ล่ะ
ไปจะได้หน่อย เห็นนิดหน่อยมากมัน
<laughs>
ท่านไปฮอดบ้าน
เออ โอ้ย รถหลาย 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 ช่วงเฮาอยู่ทางโค้งเนาะ อยู่ทางโค้งรถมันหลาย โอ้ มือจะเปื้อนหรือเปล่าลูก เอามาพายเอากระเป๋าหนูเร็ว เอาถือให้แม่ก่อน เดี๋ยวแม่เอากระเป๋าให้ อ่ะ โอเค <laughs> จักอีหยังต่ออีหยังหลายโพด รถมาแล้ว รถมาแล้ว เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง รถมาแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็มาส่งนักเรียนขึ้นรถค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวก่อนนะ บ๊ายบาย